สวัสดีครับพบพอกระดำทั้งช่องเดชญ่าชาแนลเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ได้ จุเนื้อพี่น้องจุเนื้อ มีทั้งเนื้อมีทั้งตับพี่น้องแล้วก็จะมีเอ่อสามสิบกีบมามาพี่น้องมาผู้อยู่ไกลอยู่ไกล แซ่บๆนำกัน นี่พี่น้อง ตับงามๆ <laughs> มาพี่น้องมาคำแรกคำแรกแหกมานพี่น้อง มามามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ตับงามๆพี่น้อง อืม มันออกหวานหวานมันมันๆพี่น้อง เป็นคนที่บ่ค่อยกินตับแต่ว่าเออแซ่บดี อืม เนื้อก็ไม่ได้งามๆพี่น้อง อืม โอ้ยโดนแล้วพี่น้อง บ่ได้กิน โดนเติบล่ะ อืมเบิ่งพี่น้องโอ้ หวานจ่อยๆคือเขาหวานนะพี่น้อง มันออกหวานๆมันๆดีพี่น้อง อืม อันนี้สามสิบกีบพี่น้อง สามสิบกีบบ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง <laughs> ของแจกด้วย กรึบกรึบดี ฝนก็ตกเลยพี่น้องเลย มูตกบ่เศร้าฝนก็ได้ นี่ก็ฟ้าฝนมาเลย <laughs> ว้าย โอ้ สมพงษ์ก็ว่าตัดบานตัดบานพี่น้อง หวานจ่วยๆคือเขาว่า อันนี้แนวกึบพี่น้อง กึบดีขนาดได้หนึ่ง ผมตัวเนื้อสดดีขนาดพี่น้อง เนื้อทั้งทั้งตับ อืม เอา ว้า โอ้พริกเผ็ดดีป่ะ โอ้ตับเบิดแล้ว โอ้ <coughs> พริกกันพี่น้องเผ็ดแห้ง เนื้อนี่พลอยดีขนาดพี่น้องเลย อืม อืมพี่น้อง สามสิบกีบ ว้า ขาดมะระขี้นกพี่น้อง หาบ่ได้ ใส่มะระขี้นกใส่หนูว่าคนลำเลย อันนี้ ซอยมาซ้ำซ้ำกินเบิร์ดพี่น้อง ซื้อมาเป็นโลโลกว่า สมพ่อไผก็มักกินพี่น้อง แซ่บดีกรึบกรึบดี โอ้ โดนแล้วบ่ได้กินพี่น้อง โอ้คือจังว่าแซ่บดีขนาด อ่ะพี่น้องท่านใดได้เบิ่งในช่องก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามในทางช่อง เดชญ่าชาแนลนะครับ ช่องน้อยๆพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ